นะคะ ให้น้องทั้งสองท่านบอกรักผ่านสื่อตรงกลางนี้ที่ถ่ายไลฟ์ทอดสดด้วยอวยพรปีใหม่นะคะ ให้กับทาง Destiny Clinic แล้วก็เหล่าแฟนคลับทุกท่านค่ะ ขออนุญาตที่น้องจุงก่อนนะคะอวยพร
หมุนไปเลยเพื่อน
อาดังครับ
รักนะครับ ก็ รักเสมอครับผมก็ขอบคุณทุกคนจริงๆครับผมที่มาในวันนี้ขอบคุณที่ติดตามเรามาตลอดนะครับผมขอบคุณที่ติดตามทางโซเชียลด้วยนะครับผมคนดูทางบ้านก็ขอบคุณนะครับผมที่มานั่งดูเราเล่นแต่งตัวนั่งเต้นร้องเพลงกันนะครับผมก็มีความสุขมากๆเลยครับผมที่ได้เจอทุกคนวันนี้ครับผม แล้วก็อยากจะเจอทุกคนแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ
ขอบคุณค่ะ
อ่าแล้วก็ขออวยพรปีใหม่ด้วยครับผมผล
ฝากผลงานปีใหม่ด้วยค่ะ
ใช่ใช่
งานนะครับ ก็ปีใหม่ปีนี้นะครับผมก็อยากให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับผมหวังอะไรขอให้สมหวังขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับผมแล้วก็น่ารักแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆเลยนะครับผมแล้วก็สุดท้ายแล้วนะครับผมก็ ฝากด้วยนะครับผมถ้าอยากสุขภาพดีผิวดีต้อง Destiny แต่ถ้าอยากมีชีวิตดีๆต้องมาหาพี่นะครับ เดี๋ยวดังดังฝากผลงานหน่อยครับ
ค่ะ ค่ะ ไม่รู้จะหาตรงไหนกดไลค์แล้ว
เขาเขาดูชอบนะเขาดูชอบนะเขาดูชอบ
พี่ชิปไม่ไหว น้องจุงน้องดังขยับมาหน่อยลูกปะขยับมาด้านหลังนิดนึงนะคะ
อ่าครับ
โอเค ประมาณนี้อ่ะฝากผลงานครับ
ครับผม
ครับผม ก็ <laughs> ครับ
เฮ้ย
ก่อนฝากผลงานก็ฝากมา Destiny Clinic ด้วยนะครับผมก็เป็นคลินิกที่ดีมากๆครับผมแล้วก็ขอให้รวยๆปังๆเฮงๆเลยนะครับผมอยู่อยู่ข้างกันไปเรื่อยๆเลยนะครับผมก็เปิดเป็นอีกร้อยร้อยสาขาเลยนะครับผม
ครับผม ครับผม ร้อยสาขาเลยครับ
อ่าเป็นอีกร้อยร้อยสาขาเลย
เยี่ยมมากขอบพระคุณครับ
ใช่ธุรกิจเติบโตเบิกบานนะครับใช่
ครับเบิก